มนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาในโลกเพราะฉะนั้นองค์ประกอบที่มันเป็นร่างกายของมนุษย์มันก็จึงเกิดจากกระบวนการธาตุต่างๆที่มันอยู่ในโลกมนุษย์นี่แหละการชงกันของธาตุมันมีธาตุที่ชงแล้วชนะธาตุที่ถูกชงแล้วแพ้แล้วก็มีชงเข้ากับชงไม่เข้า
ให้ไปเผชิญหน้ากับสำนักอื่น
ใช่
ให้ไปประชันความรู้ทางด้านฮวงจุ้ยสำนักอื่นอย่างเงี้ยฮะ
ใช่
ผมไม่เคยรู้เลยว่ามีการประชันความรู้ระหว่างสำนักต่างๆด้วย
สมัยก่อนเนี่ยเราเชื่อว่าฟ้าเนี่ยเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตเราเป็นความเชื่อตั้งแต่ดั้งเดิมจริงๆแล้วสมัยก่อนเนี่ยมันไม่มีวิชาที่เกี่ยวข้องกับจักรวาลอวกาศวิชาโหราศาสตร์ดั้งเดิมก็คือวิชาที่พยายามจะหาคำอธิบายระหว่างจักรวาลว่ามีความสัมพันธ์ยังไงกับชีวิตมนุษย์นักปราชญ์โบราณก็จะใช้วิธีการสังเกตจากธรรมชาติพยายามหาเหตุผลหรือว่าหาเรื่องราวอธิบายว่ามันจะเกี่ยวข้องยังไงกับชะตาชีวิตมนุษย์
ถูกต้อง ครับอืม
เพราะฉะนั้นคำว่าสินแสในสมัยก่อนเนี่ยมันจึงมีสองความหมาย
ครับ
คือสินแสที่เป็นหมอรักษาคนกับสินแสที่เป็นผู้ดูแลดวงชะตา มีสูตรที่เขาเรียกว่าฟ้าดินคนก็คือสวรรค์เกิดขึ้นมาอย่างไร โลกเกิดขึ้นมาอย่างไรและก็ชีวิตมนุษย์เกิดขึ้นมาอย่างไร จริงๆแล้ววิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันไม่สามารถเปลี่ยนดวงชะตาชีวิตคนได้ มันไม่สามารถเปลี่ยนจากคนยากจนเป็นคนรวย เปลี่ยนจากคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างให้ดีขึ้นไม่ได้แต่ว่าวิชาฮวงจุ้ยเนี่ยมันเหมือนกับเป็นตัวเพิ่มหรือลดบางอย่างในดวง
ไม่สามารถพลิกดวงชะตา
เช่น แล้วการทำสุสานคนเป็นนี่ก็เปรียบเสมือนกับการที่เรา จุดจบสิ้นของชีวิตเก่าๆแล้วก็มาเริ่มต้นชีวิตใหม่เป็นชีวิตในรูปแบบที่ตัวเราเองเนี่ยปรารถนาได้คือกำเนิดดวงชะตาขึ้นมาใหม่อย่างที่ใจเราปรารถนา